ฉันเกิดอยู <Darwin> <Oliver> ่แดนอีสานาวอกาตกมาิดบาสบายืที่เคยร้องเพลงนี้แล้วพี่เคยสอนเพลงนี้ด้วยสอนคนแก่เขาไม่เล่นกับพียเป็นผู้หญิงสอนอยู่สองเดือนนะร้องกับเพี่คำว่ารักครแค่ี่คนพี่กาจนพี่แบบจำขึ้นใจเลยเลง นี่อัพโดสวยๆตรงนี้เรา แมมไ่าเย็ชืนตามราลมากเนน้และที่นี้ได้เต้เราทะเลมันผมไม่เต็มเหมือนคนใจเข็มที่คอยยื้แย่ตก็ทมไม่เต็ม ใจไม่เคมวันนี้กมเ็ทสารแสงพี่ไอ้แสงแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ร้องูเป็นเวอร์ชันไหนเปล่าผูชายร้องอุยขีดเลยเห็นไหมพี่ไอ้สวยย็นเห็นระค่ำคืนค่ำคืนเขายืนเดียวได้จับปืนนอนหงายกระดึกกระดึก